สมาคมโรงพยาบาลเอกชนเคาะราคากลางค่าบริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แหล่งข่าวจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด มิถุนายนกำหนดราคากลางค่าบริการวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาที่จะจัดซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมที่เข็มละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทหรือครบโดส สอง เข็มราคา สามพันแปดร้อย บาทซึ่งเป็นราคาที่รวมค่าวัคซีนและค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วซึ่งขณะนี้กำหนดการส่งมอบวัคซีนของโมเดอร์นายังคงเป็นไปตามเดิมคือในราวเดือนตุลาคมนี้